嗨，大家好，สวัสดีนะคะ สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่แนนในไปให้ถึงจีน 一起去中国 เรายังคงอยู่ในสนทนาภาษาจีน สามสิบ สถานการณ์นะคะ บทที่ ยี่สิบห้า แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 外币兑换外币兑换 บทเรียนวันนี้นะคะ จะเป็นคำศัพท์ที่เราอาจจะมีได้เจอบ้าง แต่ว่าไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นเนาะ นอกจากว่าน้องๆอาจจะไปธนาคารที่จีน แล้วก็เอาเงินสดไปแลกเป็นเงินหยวนนะคะ เงินสดในที่นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเงินสดของประเทศเราใช่ไหมคะ เงินไทยแล้วก็ไปแลกเป็นเงินหยวน แต่อย่าลืมว่า เขาอ่ะจะมีค่าเงินกลางก่อนนะคะ ค่าเงินกลางก็คือเขาจะแลกเป็นเงินดอลลาร์ให้เราก่อน แล้วจากนั้นก็ค่อยแลกเป็นเงินหยวนอีกทีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่น้องไปธนาคารที่จีนอ่ะ น้องควรพกเงินดอลลาร์ไปดีกว่าเนาะ เพราะเขาจะเปลี่ยนเป็นเงินหยวนได้ง่ายกว่า ค่าเงินมันก็จะได้ไม่ต่างกันเยอะด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับบทเรียนวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนเงินตรา จะมีตัวละครทั้งหมดสองตัวค่ะ จะเป็นยินหางจือหยวนกับเซียงเซียง ยินหางจือหยวนก็คือพนักงานธนาคารนะคะ กติกาของเราก็เหมือนเดิมเลย เราจะอ่านบทเรียนก่อน ตามด้วยเชิงสือนะคะ แล้วก็มาแปลด้วยกัน จากนั้นก็จะเป็นบทเสริมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ 银行职员ค่ะ 需要办什么业务吗？需要办什么业务吗？我可以在这里兑换外币吗？我可以在这里兑换外币吗？是的，你可以。是旅行支票吗？是的，你可以。是旅行支票吗？是现金可以吗？是现金可以吗？当然可以，你想换多少钱？当然可以，你想换多少钱？今天人民币对美元的兑换率是多少？今天人民币对美元的兑换率是多少？一美元兑换六点二一元人民币。一美元兑换六点二一元人民币。我知道了，我想换一千美元。我知道了，我想换一千美元。银行职员ค่ะ你想换一千美元，也就是六千二百十元。你想要多大面值的钱币？อีกรอบค่ะ你想换一千美元，也就是六千二百十元。你想要多大面值的钱币？先生ค่ะ最好是面值一百的，那服务费是多少？最好是面值一百的，那服务费是多少？银行职员ค่ะ业务费会少点，每笔三十元。
业务费会少点每笔三十元，行行ค่ะ哦，我知道了，银行职员ค่ะ这里是六十一张一百元的，一张五十元和三张十元的。这是你的收据，还需要其他的服务吗？อีกรอบนึงค่ะ这里是六十一张一百元的，一张五十元和三张十元的。这是你的收据，还需要其他的服务吗？行行ค่ะ不了，谢谢你。不了，谢谢你。เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากหรือเปล่า เป็นศัพท์ใหม่ๆที่น้องอาจจะยังไม่เคยเรียนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเชิงสือกันนะคะ เชิงสือคำศัพท์ค่ะ ยินหาง ยินหาง ยินหางแปลว่าธนาคารนะคะ อันนี้เราน่าจะเจอบ่อยๆในป้ายธนาคารเนาะ ต่อค่ะจื้อหยวนจื้อหยวน พนักงานนะคะ旅行旅行แปลว่าเดินทางหรือว่าท่องเที่ยวก็ได้นะคะ支票支票ก็คือจะเป็นเช็คเนาะ兑换率兑换率แปลว่าอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ面值面值แปลว่าแบงค์ค่ะ อันนี้จะเป็นมูลค่าหน้าแบงค์นะคะ钱币钱币ก็คือเงินตราค่ะ ต่อค่ะ收据收据ใบเสร็จ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาแปลไปพร้อมกันเลยนะคะ银行职员บอกว่าอะไรคะ需要办什么业务吗需要办什么业务吗แปลว่าอะไร办ในที่นี้แปลว่าทำนะคะทำเนาะ业务อาจจะเป็นธุรกรรมนะคะ ดังนั้นอันนี้จะแปลว่าอะไรคะ จะทำธุรกรรมอะไรไหม หรือว่าต้องการทำธุรกรรมอะไรไหมเนาะเซียงเซียงก็เลยบอกว่า我可以在这里兑换外币吗兑换外币ก็คือแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะคะ หรือว่าเราจะใช้คำว่า外币兑换ก็ได้เนาะ อันนี้จะเป็นการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ความหมายต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคนี้ค่ะ แปลว่าอะไรคะ ฉันจะแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่นี่ได้ไหมเนาะ这里นะคะ在这里เนาะ ต่อค่ะ เขาก็เลยบอกว่าอะไรคะ是的ใช่ ก็คือได้เนาะ你可以ได้是旅行支票吗是旅行支票吗ก็คืออะไร ใช่เช็คท่องเที่ยวไหมนะคะ ใช่เช็คท่องเที่ยวหรือว่าเช็คการเดินทางไหม เขาก็เลยว่าเป็นเงินสดนะคะ ยังจำได้ไหมเซียนจินก็คือเงินสดเนอะ ได้หรือเปล่า银行职员ก็เลยบอกว่า当然可以แน่นอนสิว่าได้นะคะ你想换多少钱นะคะ คุณอยากจะแลกเงินเท่าไหร่เนาะ多少钱换ในที่นี้ก็แปลว่าแลกได้นะคะ แลกเปลี่ยนได้เหมือนกันเซียงเซียงก็เลยบอกว่า今天人民币兑美元的兑换率是多少兑换率เมื่อกี้เราเรียนไปแล้ว兑换率ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนเงินตราใช่ไหมคะ อัตราแลกเปลี่ยน ดังนั้นเนี่ยอันนี้จะแปลว่าอะไรคะ วันนี้วันนี้อะไรคะลูก人民币ก็คือเงินหยวนเนาะ วันนี้เงินหยวนตุ้ยอันนี้จะแปลว่ากลับนะคะ กลับหรือว่าคู่เงินก็ได้ เงินหยวนกับอะไรคะ ดอลลาร์นะคะ อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเท่าไหร่ หรือจะแปลว่าวันนี้อัตราแลกเปลี่ยนเงินหยวนกับดอลลาร์เท่าไหร่นะคะ เขาก็เลยบอกว่าอะไรคะลูก一美元兑换อันนี้จะอ่านว่า六点二一นะคะ六点二一หยวน จุดตรงนี้อ่านว่าเตียนนะคะ โอเค ดังนั้นอันนี้จะแปลว่าอะไรคะ วันนี้อัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่คะ หนึ่งดอลลาร์เนี่ย เห็นไหมหนึ่งดอลลาร์นะคะ หนึ่งดอลลาร์จะเท่ากับ หกจุดสองหนึ่ง หยวนเนาะ人民币เขาก็จะใส่คำว่าเหยียด人民币ให้ด้วยเนาะ เซียงเซียงก็เลยบอกว่าอ๋อ我知道了โอ้ฉันรู้แล้ว โอเค ฉันเข้าใจแล้วก็ได้นะคะ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันอยากจะแลกอะไรคะ ฉันอยากจะแลก หนึ่งพัน ดอลลาร์เนาะ ฉันอยากจะแลก หนึ่งพัน ดอลลาร์ พนักงานก็เลยบอกว่า คุณจะแลก หนึ่งพัน ดอลลาร์เหรอ โอเค คุณอยากจะแลก หนึ่งพัน ดอลลาร์ใช่ไหม งั้นเป็นเงินหยวนเนี่ยก็จะประมาณ หกพันสองร้อยสิบ หยวนนะคะ แล้วเขาก็เลยบอกต่อว่าอะไรคะ你想要多大面值面值ก็คือมูลค่าเงินหน้าบัตรนะคะ ก็คือเหมือนกับมูลค่าที่กำหนดว่าอันไหนเป็นเงินแบงค์พัน แบงค์ร้อย แบงค์ห้าสิบ หรือว่าแบงค์สิบหยวนเนาะ 钱币นะคะ 钱币ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นเงินตรานะคะ ดังนั้นตรงนี้แปลว่าอะไรคะลูก ทำไมเขาใช้ตัวต้าก็คือแบงค์ใหญ่หรือแบงค์เล็กนั่นเองเนาะ เขาจะไม่ใช้ตัวเฉาว่าเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นอันนี้จะแปลว่าอะไรคะ คุณอยากได้แบงค์อะไรนะคะ คุณอยากได้แบงค์อะไรบ้างเนาะ โอเค อย่าลืมนะว่าตรงเนี้ยก็คือมูลค่าเงินหน้าบัตรนะคะ ไม่ได้แปลว่าแบงค์เงินสดหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ต่อค่ะ เซียงเซียงก็เลยบอกว่า最好是面值一百的อะไรคะ อันนี้แปลว่าอะไรเอ่ย ขอเป็น หรือว่าดีที่สุดเนี่ย ขอเป็นแบงค์หนึ่งร้อยนะคะ แบงค์หนึ่งร้อย แล้วหน้า服务费是多少服务费เราเรียนไปแล้ว服务ก็คือการบริการเนาะ费ก็คือค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าบริการเนี่ยทั้งประมาณเท่าไหร่นะคะ ค่าบริการเท่าไหร่ เขาก็เลยบอกว่าอะไรคะ เย่วู่ เย่วู่เฟย เย่วู่จะเป็นธุรกรรมนะคะ ค่าธุรกรรมเนี่ย เล็กน้อยนะคะหุ้ยเฉาอีเตียน เห็นไหมเฉาแปลว่าเล็กน้อยเนาะ นิดเดียว ก็คืออะไรคะลูก ก็คือสามสิบหยวนต่อหนึ่งรายการนะคะ ปีก็คือรายการเนาะหนึ่งรายการเขาบอกอ๋อโอเคฉันเข้าใจแล้ว แล้วเขาบอกว่าอะไรต่อคะ这里是二十一张一百元ก็คืออันนี้เนี่ยก็คือเงินแบงค์ร้อยหยวนนะคะหกสิบเอ็ดใบ แล้วก็一张五十元ก็คือเงินแบงค์ห้าสิบหนึ่งใบ และก็เงินแบงค์สิบทั้งหมดกี่ใบคะ三张นะคะก็คือสามใบ แล้วอันนี้ก็คือ收据จำได้ไหม收据แปลว่าอะไร收据ก็คือใบเสร็จนะคะ อันนี้ก็คือใบเสร็จ เขาถามต่อค่ะ还需要其他的服务吗ยังจำเป็นต้องการบริการอื่นๆอีกไหม其他ก็คืออื่นๆเนาะเซี่ยงเซี่ยงบอกว่าไม่แล้วค่ะขอบคุณ ไม่แล้วค่ะขอบคุณประมาณนี้นะคะ ยากไปไหมพอจะได้เนาะโอเค เรามาดูในส่วนของศัพท์เสริมของเรากันเลย พร้อมไหมพร้อมไหม แอบแอบแบบงงคำศัพท์นิดนึงใช่ไหมคะ เพราะว่าเออเราไม่เคยเรียนคำศัพท์ประเภทนี้เนาะบทเสริมค่ะ我可以在这里兑换外币吗我可以在这里兑换外币吗ก็คืออะไร ฉันสามารถแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่นี่ได้ไหมนะคะ ต่อค่ะ你们这兑换外币吗你们这兑换外币吗เห็นไหม อันนี้ก็จะย่อประโยคลงมาอีกนะคะ ว่าเออเนี่ยความหมายเหมือนกันเลยก็คือฉันแลกเงินตราต่างประเทศที่นี่ได้ไหมนะคะ ต่อค่ะ我在哪里可以兑换外币我在哪里可以兑换外币นะคะ ต่อค่ะ我可以用美元兑换人民币吗我可以用美元兑换人民币吗我要把我的钱换成人民币我要把我的钱换成人民币อันนี้เนี่ยใช้บ่อยนะคะ เราไปธนาคารเนี่ยเราสามารถใช้คำว่า换成ก็ได้ เหมือนกับเปลี่ยนเป็นกลายเป็นนะคะ ฉันอยากจะเอาเงินของฉันเนี่ยเปลี่ยนเป็นเงินหยวน ต่อค่ะ我有一千美元需要换成人民币อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ我有一千美元需要换成人民币我想把一千美元换成人民币我想把一千美元换成人民币อันนี้แปลว่าอะไรคะ ฉันอยากจะแลกเงินดอลลาร์เป็นเงินหยวนสักเล็กน้อยนะคะ一些ก็คือบ้างเล็กน้อยนะคะ โอเค ต่อค่ะ今天人民币对美元的兑换率是多少今天人民币对美元的兑换率是多少อันนี้แปลว่าอะไรจำได้ไหม วันนี้人民币นะคะ กับเงินดอลลาร์เนี่ย อัตราแลกเปลี่ยนคือเท่าไหร่นะคะ หรือว่าจะเป็นวันนี้อัตราแลกเปลี่ยนเงิน人民币เป็นเงินดอลลาร์เนี่ยเท่าไหร่ก็ได้เนาะตุ้ยตุ้ยเป็นก็ได้กลับก็ได้นะคะ ต่อค่ะ 你能告诉我今天的美元汇率是多少？你能告诉我今天的美元汇率是多少？汇率ก็แปลว่าอัตราแลกเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ อันนี้เราจะใช้กว้างกว่าเนาะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้แปลว่าอะไรคะ คุณบอกฉันได้ไหม เกาสู้แปลว่าบอกเนาะ คุณบอกฉันได้ไหมว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์ของวันนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ ต่อค่ะ你想要多大面值的钱币面值คืออะไรนะคะ面值ก็คือมูลค่าหน้าเงินเนาะ เป็นมูลค่าที่กำหนดไว้แล้วนะคะ钱币ก็จะเป็นเงินตรา ดังนั้นเนี่ย อันนี้จะแปลว่าอะไรคะ คุณอยากจะได้แบงก์อะไรนะคะ หรือว่าเราจะถามว่า要什么面值的要什么面值的ก็คือความหมายเดียวกันเลยนะคะ ต้องการแบงก์อะไร หรือว่าจะเป็น你要什么样的票面你要什么样的票面ความหมายเหมือนกันเลยนะคะ票面ก็คือธนบัตรเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็แปลว่าคุณต้องการแบงก์อะไรเหมือนกันนะคะ แบงก์แบบไหน你要小骗子还是大骗子你要小骗子还是大骗子นะคะ โอเค อันนี้แปลว่าอะไรเอ่ย คุณต้องการแบงค์เล็กหรือว่าแบงค์ใหญ่นะคะ คุณต้องการแบงค์เล็กหรือว่าแบงค์ใหญ่เพียวจื่อเนี่ยก็แปลว่าธนบัตรเหมือนกันนะคะ เสี่ยวแปลว่าเล็ก ตาแปลว่าใหญ่ อันนี้จะเป็นการถามแบบง่ายๆเลยเนาะ เป็นเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ คำศัพท์พอจะได้ไหม สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการจะโหลดชีตเรียน หรือว่าอยากได้สไลด์เรียนเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลด หรือว่าบันทึกได้ที่เพจ Facebook ไปให้ถึงจีนเลยนะคะ ตามข้างล่างนี้เลยค่ะ ไปให้ถึงจีน 一起去中国นะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่แนนก็ลงครบ สามสิบบทแล้วนะคะ สามารถเข้าไปบันทึกได้เลยเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่แนนก็ต้องขอตัวก่อน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย